ผมเคยนำข่าวเรื่องประเทศอุรุกวัย ที่ใช้วัคซีนซิโนแวค ของจีนฉีด แล้วปรากฏว่า ป้องกันไม่ได้ เกิดการระบาดกลับมาใหม่อีก อย่างกรณีของ ประเทศอุรุกวัย ซึ่งเอาวัคซีนจีนฉีด เป็นประเทศในอเมริกาใต้ ที่ ได้รับ การยอมรับว่าฉีดได้ไวที่สุด แต่สุดท้าย วัคซีนซิโนแวคนี้ ไม่สามารถจะป้องกันการกลายพันธุ์ ของเชื้อโรคโควิดได้ก็เกิดการระบาดใหม่ แต่ปรากฏว่าในประเทศไทยมันมีปัญหาก็คือ สื่อมวลชนรับกล้วยจาก ซี พี ครับ ลงข่าวบอกว่าที่อุรุกวัยได้รับผลดีมากผมเคยเอาเรื่องนี้ มาบอกกับท่านแล้วนะครับนี่ดูจาก ท่านกลับไปดู คลิปอันนี้ก็ได้เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายน ผมได้ เอาเหตุการณ์ในอุรุกวัยมาเล่าให้ท่านฟังว่าในอันนี้ท่านไปดูเลยนะครับรายการรู้เขารู้เราวันจันทร์ที่เจ็ดมิถุนายนบอกว่า โหมฉีดวัคซีนจีนในไทย สื่อใส่ไข่ ข่าวอุรุกวัยว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันไม่ได้ผมก็เอาหลักฐานมาบอกกับท่านแล้ว แล้วตอนพิเศษผมตัดตอนเป็นตอนพิเศษด้วยเอ๊ะนี่มันคนไทยมันเหมือนเป็นทาสนะ เออเหมือนเป็นทาสเลย มันผูกขาดวัคซีนฉีดตายก็ยังไปต่อ วันนี้ก็ยังไปต่ออีกไม่หยุดเหมือนกัน แล้วไม่หาทางออกอื่นๆ จากข่าวตรงนี้แหละครับ ที่ผมยืนยัน นะ เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ย ผมใช้ว่าหายนะวัคซีนจีนที่อุรุกวัย เป็นหายนะนะ ใครเชื่อใครเมื่อข่าวไทยสวนกับข่าวโลกท่านไปดูเลยครับ วันนี้มีอีกประเทศหนึ่งคือคอสตาริกา ยืนยันอีก ท่านดูข่าวจากคอสตาริกานะครับ นี่ข่าวข่าวของ ซี เอ็น บี ซี อีกประเทศหนึ่งนะครับไม่ใช่อุรุกวัยแล้ว คอสตาริกาจะข่าวรายงานว่าปฏิเสธไม่รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ซิโนแวคของจีนแล้ว โดยกล่าวว่าไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ข่าวจากอินไซเดอร์ ก็ลงนะครับ อินไซเดอร์บอกว่าคอสตาริกาปฏิเสธวัคซีนจีนโดยกล่าวว่าไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ขณะที่การฉีดวัคซีนจีนกำลังถูกสงสัยในคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ข่าวของรอยเตอร์ก็ลงอีกลงของ ประเทศคอสตาริกา นี่ครับ ข่าวของรอยเตอร์ ก็ลง บอกว่า คอสตาริกาปฏิเสธการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของซิโนแวค โดยกล่าวว่าไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ของฟอบก็ลงนะครับ ของฟอบก็ลง วัคซีนซิโนแวคของจีนกำลังถูกตั้งข้อสงสัยขณะที่หลายประเทศที่ฉีดวัคซีนนี้กลับเจอการติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้น บูมเบิร์กก็ลงครับ ที่ผมเอาข่าวนี้มายืนยันคือเพื่อให้เห็นว่าข่าวต่างประเทศเขาลงหนาแน่นกันหมดแล้ว เจ้าวัคซีนของจีนนี่ วันนี้ปรากฏว่าวัคซีนแอสตราที่โรงงานพ่อผลิตไม่ทัน ดันไปสั่งจีนเข้ามาใหม่อีก เออไม่สั่งที่อื่นด้วยนะครับ ก็อยากจะให้เห็นเห็นเพื่ออะไรเดี๋ยวผมจะบอกกับท่าน นี่บูมเบิร์กครับ บูมเบิร์กสำนักข่าว จากนิวยอร์กนะฮะ บอกว่าแผนการระดมฉีดวัคซีนของไทยปั่นป่วนสุดๆเจอทั้งการยกเลิกการฉีดและการขาดแคลนวัคซีน ข่าวรอยเตอร์ บอกว่าเจ้านี่นี่เกิดข่าวรอยเตอร์บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียครับ นี่ครับ เกิดเหตุการณ์ที่อินโดนีเซียวันนี้ข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์อินโดนีเซียหลายร้อยคนติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากได้รับวัคซีนโควิดซิโนแวค ของจีนครบสองโดสแล้ว เป็นยังไงครับ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันชัดเจนหมดแล้ว ผมเอาข่าวมาลงรายละเอียด แต่ละ สำนักข่าวที่เขาลงเนี่ย เพื่อให้เห็นว่า ไอ้ยุทธก็ต้องรู้ ไอ้หมอทั้งหลายก็ต้องรู้ ว่าวันนี้ ตัวซิโนแวคของจีนเนี่ย คุณภาพมันต่ำ ถามว่าถ้าเมื่อคุณภาพต่ำอย่างนี้คุณจะมาให้เหตุผลบอกว่า มีวัคซีนดีกว่าไม่มีวัคซีนได้ยังไง ทำไมไม่ไปหาวัคซีนอื่นที่มันดีกว่า ที่เขาก็รู้กันหมดแล้ว ว่าอะไรเป็นอะไรประชาชนก็รู้ ไอ้เจ้าหน้าที่ก็รู้หมอมันก็รู้ แต่ทำไมต้องเอา วัคซีนจีนอีกก็บอกได้อย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ มันมีเงินทอนให้ จาก ซี พี เจ้าสัวใหญ่ ที่ดูแลเรื่องนี้ แล้วคนตายจะให้เราทำตาทำหน้าตาเฉยๆกันอย่างนี้เหรอครับจะให้เราอยู่กันเฉยๆอย่างนี้เหรอ ผมก็ต้องเอาเรื่องนี้มาพูดแล้วเอาหลักฐานที่อัปเดตสถานการณ์มาเล่าให้ท่านฟัง ถามว่าเพราะอะไร วันนี้คงไปขวางอายุธมันไม่ได้หรอกครับ มันก็คงจะระดมฉีดระดมฉีด Sunai TV ไม่สามารถจะไปบอกกับประชาชนได้ถึงทุกที่ เว้นแต่เพื่อนเพื่อนช่วยกันแชร์มาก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  แต่ว่ายังมีประชาชนส่วนหนึ่งแม้จะรับรู้ข่าวจากสุนัยแล้วก็มีความหวาดกลัวว่าจะติดโควิด ก็จำยอมว่าไปดีกว่าอย่างน้อยแสนละยี่สิบคน แสนโดสนี่ยี่สิบคนเจอบาดเจ็บตายก็ ก็ยังดีไม่ใช่เราอะ กลัวว่าจะตายเพราะโควิด แม่มันน่าสงสารคนไทยนะครับตอนนี้ว่ากันจริงๆแล้ว ผมก็สุดจะทำอะไรได้ก็ทำได้อย่างเดียวคือ ให้ข้อเท็จจริง ท่านลองดูนึกภาพต่อไป ผ่านไปอีกสามเดือนสี่เดือนจะมีคนตายจากวัคซีนเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่แน่นอนมันไม่ได้ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้ยุทธมันควรจะหยุดได้แล้ว ในต่างประเทศนี่ถ้ามียอดคนตายอย่างนี้นี่ เขาเดินต่อไม่ได้ครับ แล้วคำว่าแอสตราเซเนกาผลิตที่ประเทศไทยเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามาตรฐานมันจะเท่ากับอังกฤษนะ อย่าลืมว่าการ ผลิตแล้วมันมีสารปนเปื้อน คือความสามารถในรายละเอียดในการจัดการนี้อาจจะเจอ ระหว่างการบรรจุก็ได้อีก ก็มีผลต่อร่างกายอีกเหมือนกัน ถ้า การระดมฉีดวัคซีนไปต่อไปอีกสามเดือนห้าเดือนจากของจีนที่ระดมมาเนี่ย แล้วเกิดมันเกิดกลายพันธุ์ซึ่งขณะนี้มีแล้วของเดลต้าคือสายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์ บราซิลสายพันธุ์แอฟริกาที่มันแปร กลายพันธุ์เนี่ย แล้วเกิด เอาไม่อยู่อีกเกิดระบาดขึ้นใหม่อีกเหมือนอย่างข่าวของอินโดนีเซีย ข่าวคอสตาริกา ข่าวของอุรุกวัยอย่างเงี้ย อีกสามเดือนหรืออีกห้าเดือนต่อไปนี้ เกิดมีการระบาดกลับมาใหม่โดยชัดเจนแล้วเราเตือนแล้วว่าวัคซีน ของจีนซิโนแวคนี้มันไม่ไม่มีคุณภาพมากพอที่จะ เข้า ช่วยดูแลเรื่องการป้องกันเนี่ย ถึงเวลานั้นเนี่ย เราจะพูดอะไรครับ มีคนบาดเจ็บล้มตายอีกทั้งทั้งที่ฉีดครบสองโดสแล้วเนี่ยจะทำยังไงครับ อย่างที่เกิดขึ้นในคอสตาริกาอย่างที่เกิดขึ้นใน อุรุกวัยและอย่างที่เกิดขึ้นขณะนี้ที่อินโดนีเซียนี่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย ผมว่าถึงวันนั้นเนี่ย แค่ขับไล่ประยุทธ์น่าจะไม่พอ และยิ่งถ้าวันนี้วังอุ้มประยุทธ์อีก แล้วเกิดพลิกกับ โควิด ระบาดหนักเข้าไปอีกทั้งทั้งที่ฉีดวัคซีนเสียสตังค์ก็แล้วบาดเจ็บล้มตายก็แล้วจากการฉีดวัคซีน ของจีนแล้วมันยังกลับมาระบาดอีก ผมว่ามันจะกระทบถึงระบบนะครับ ผมถึงเตือนเรื่องนี้หลายครั้งว่าการเกิดสันดาปหรือการเกิดเหตุการณ์ ที่ประชาชนเขาอดรนทนไม่ไหวและเขารับรู้กันหมดแล้วเนี่ย วันนี้ ในประเทศก็ยังปิดข่าวไม่ให้ถึงวัง แต่ความจริงวังอุ้มไอ้ยุทธ ไอ้ยุทธก็ทำตามที่วังสั่ง รักษาผลประโยชน์ของวัง แล้วประเทศไทยเปิดประเทศไม่ได้มันเกิดพลิกกลับขึ้นมาอันนี้ผมไม่ได้แช่ง แต่ในอนาคตไม่อาจจะคาดการได้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดในอนาคต วังจะตอบคำถามยังไง ต่อเรื่องนี้ ต่อการเสียชีวิตของประชาชนที่จำต้องทนการใช้วัคซีนของจีน ทนการใช้วัคซีนของแอสตราเซเนกาที่ผลิตจากโรงงานพ่อ พี่น้องเขาตายปู่ย่าตายายเขาตาย เสร็จเรียบร้อย ฉีดไปครบโดสสองโดสแล้ว ฉีดไปสองเข็มแล้ว หกเดือนต่อมาระบาดใหม่อีก ตายกันอีก วันนี้ผมพูดกับท่านแล้วนะครับพี่น้องครับ วังต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ แล้วนี่คือประเด็นใหญ่ที่สุด ที่วังมีพระราชอำนาจเต็มๆยับยั้งได้ แต่ไม่ยับยั้ง นี่คือประเด็นที่ผมจะต้องย้ำกับท่านและขอให้ท่านช่วยกดไลค์ ให้กระจายไปถึงให้ประชาชนมากที่สุดด้วยครับ